โอเคทุกคนวันนี้เราก็อยากจะกดตู้ของ Silver Wolf กันเนาะ อ่าใช่ผมจะกดตู้ Silver Wolf ต่อหลังจากที่ผมกด Silver Wolf มาแล้วเออ <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจะมีขนเมย์บอกว่าทำไมหลุดเลทนี้ไม่ได้เนี่ยไอ้เหี้ย <laughs> มาลุย ไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นเงาแต่ไม่ใช่ลุง เฮ้ยออกเร็ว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  มา มามา ไม่ได้ของอันนี้ด้วย อันเนี้ยอันนี้คือที่ผมอยากได้เยอะๆเออเอาไปให้ลิงใช้ไม่ใช่อะไร อันเนี้ย มา ยี่สิบ มันยี่สิบเลยนะเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยผม กดออกของโทพาสแล้วคือไม่ได้กดอะไรต่อ อืม มา โอเคไปต่อต่อ โอเค ก็ยังได้ของนาตาชาอยู่ ก็ของที่จะเอาแหละเนาะ มาต่อ มา เอ้ยเงาเมื่อกี้ใช่ปะเนี่ย ถ้าออกของเวลก็หยุดเหมือนกัน <laughs> สีม่วงยังเป็นสีม่วงอยู่ สามสิบ สามสิบแล้วไม่ออกจนกว่าจะหมดนั่นแหละเออไม่ได้คิดมากหรอก อ่า มา แล้วก็สามสิบแล้วสี่สิบ มา ใช่ป่าวว่าเงาเมื่อกี้ชักจะหลอดแล้วนะ มา ไม่ใช่เงาเมื่อกี้ก็ไม่ใช่ โอ้ยจะร้องแล้วนะไอ้เย็ดแม่ ได้อันเลนเอามาทำไมอ่ะ ไอ้เชี่ยแล้วทำไมหลุดได้อันเลนอ่ะ แล้วมาทำไมอ่ะ ไอ้เชี่ยมาทำไมอันเลนอ่ะ มา เท่าไหร่แล้ววะไม่ได้นับสี่สิบป่ะอันนี้ห้าสิบป่ะ มา โอเคไม่ออกเลย หกสิบแล้วนะอันนี้หกสิบหรือห้าสิบอ่ะ นะ เออ อุ้ยได้นี้ เยอะจัง ได้หลายอันแล้วเนี่ยน่าจะสแต็กห้าแล้วมั้งเนี่ย มาแลกเปลี่ยน มา เตียรอนเหลือเพิ่งสาม มาอันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้ว มา มามา ยังเป็นม่วงอยู่อีกเหรอเนี่ย โอ้ยไม่ได้ โอเคนาตาชาขัดห้าแล้วมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยได้ตามแผนแล้วไปจบ มา กันนะ มา ไปต่อ มามา ไอ้เหี้ยแบบนี้เริ่มดูยากแล้วมันมันเป็นละอองสองชั้นนะเว้ยเออแค่มันไม่เป็น อันนั้นเฉยๆมันเป็นละอองสองชั้นนะเว้ยแต่มันไม่เป็นอันนั้น มันเป็นสองชั้นเนี่ยว่าเออแต่แต่มันไม่เป็นลุงเออ ไม่เป็นไรถือว่าเดี๋ยวกดของเรียวเหมยต่อ เออ ไป มา โอเคได้ คลิปนี้มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวเจอกันตู้เลี้ยวเหมยต่อเออ ไร้กวนด้วยตู้เลี้ยวเหมยอ่ะ
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ชอบแล้ว